พี่บอสพี่บอสโดดมาจากช่องยายเปล่า พี่บอสเข้ามาเที่ยวนี่เนี่ย
ใครอะ
พี่บอสพี่บอสพี่บอส
ไม่มีห้องยายไม่มีพี่โบ๊ทโอเคโอเคขอบคุณมากโบขอบคุณมาก
นะ นวัด
Good night Good night สำเนียงสำเนียง Have a nice dream Have a nice dream
สตรีม อ๋อที่เขาเป็นดาราเปล่าพี่บอสอนุวัฒน์ เอออนุวัฒน์นะนะอนุวัฒน์ อืมสวัสดีนะครับผม
เขาเขาบางที
ตัวด้วยนะฮะพี่
บางทีเขาเอาชื่อคนอื่นมาใช้นะ
เออใช่ใช่บอสอนุวัฒน์อนวัฒน์
เอาตกลงใช่บอสนะว่าเขามาหลายครั้งแล้วนะแล้วใครก็บอกยายว่าเป็นตัวปลอม
น่าจะตัวปลอมฮะถ้าตัวจริงเขาจะมีเลเวลเยอะกว่า
ยายไม่รู้อ่ะ
อุ้ย ทำไมมันขึ้นสี่สิบเอ็ดล่ะอุ้ยขอบคุณมากครับผม
เอาก็เขาให้ไงเขาให้ไง
ฮะ
เขาให้ไง
อุ้ยขึ้นปื๊ดเลยเมื่อกี้นะงงเลย
เออเออ